สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง7บริษัท ทริปเปิ้ลทู จำกัด ร่วมกับ S รถจักรยานยนต์ฮอนด้า เครื่องดื่มกระทิงแดง เสนอเกมพันหน้า เอื้ออาทร
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรนะครับทุกวันอาทิตย์เจอกับเราสองคนครับ
วันนี้ต้องมีเรื่องราวสนุกสนานมาเจอกันแน่
ทุกอาทิตย์เป็นอย่างนั้นนะครับ
นี่แนะนำน้องๆดารา6ท่านของเราก่อนนะครับน้องแก้มกวินตรานะครับพี่เอกรังสิโรจน์นะฮะน้องต้นหอมศกุนตลานะครับแล้วก็นี่น้องก๊อฟอนุวัฒน์นะฮะพี่ท็อปดารณีนุชและพี่ไทยเอกพันธ์ครับ
สวัสดีครับ
จะมีเขาเรียกอะไร
มีอะไร
น้องๆจากละครเรื่องนี้มาเยอะเสือสั่งฟ้าใช่ไหมเสือสั่งฟ้าพ่อกำลังถ่ายทำอยู่ on air ด้วย on air ด้วยนะจ๊ะเล่าเรื่องนี้หน่อยเสือสั่งฟ้า
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นละครบู๊ค่ะที่ต่อเนื่องมาจากภาคแรกซึ่งภาคแรกพี่เอกได้เล่นด้วย
เขาเล่นไปเสือสั่งฟ้าใช่ไหมที่ไปเสือใช่ไหมไปเสือแล้วสั่งฟ้าฟ้าไปเอาน้ำไหมพี่
คนละฟ้าแล้วนะฮะ
เอาแล้วคุณไม่ได้เล่นด้วยเหรอเรื่องนี้
ภาคสองไม่ได้เล่น
ภาคสองไม่ได้เล่นเพราะเอกพันธ์มาลงแทนหรือไงหรือว่า เห็นมีกล้าพอกันแล้วเดี๋ยวทับทางกันหรือไงฮะหรือว่าอะไรฮะ
ไอ้คนตายเอามาเล่นไอ้คนที่ไม่ได้ตายภาคที่แล้วไม่เอาเล่น
เอาเลย
ถือว่าเป็นภาคสองนะมาโผล่อีกเสือหนึ่งครับ
อ๋อนี่เสืออะไรเสืออะไร
เพิ่งจบไปก็เสือสมิงครับ
เสือสมิงแล้วตอนนี้มีละครอะไรฮะ
เลือดเจ้าพระยาครับ
เลือดเจ้าพระยา
ตอนจบเป็นยังไงตอนจบ
ตอนจบพระเอกตายแท็กซี่ทับ
อ๋อ เฮ้ยมันหนังบูไหม
หนังบูอันนี้เสือสั่งฟ้าเลือดเจ้าพระยาอันนี้
ดี
เจอยู่
ดีเจ
94 EFM นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเอทามีเดียกำลังจะทำละคร
อ๋อ
นะคะเรื่อง
เล่นเป็น
นางเอก
แม่
ไม่ธรรมดาเป็นนางเอก
เขาเล่นเป็นนางเอกแล้วตอนนี้ทุกคนที่หน้าตาไม่ดีมีความหวังแล้ว
เฮ้ยเขาหน้าตาดี
เป็นนางเอกแล้วพระเอกเป็นใครรู้ไหมบุ๊กโกะ
เรื่องผสมพันธุ์ใหม่ นะเอาพระเอกเป็นโบธนากร
โอ้ย ติดตามเขานะติดตาม
ต้องติดตามนะเพราะน่าจะเป็นเรื่องเดียวแหละ
ทำไมครับน้องก๊อฟมองพี่เขา
มอง
สวยครับเขาสวย
มองพิจารณามากเลย
อะไรฮะ
หิวเหรอหิวเหรอ
ไม่ใช่เขามองคุณเขาพิจารณามากเลยเมื่อกี้ของคุณเล่านะน้องเขามองหัวจบเลยอ่ะ
หัวจบท้ายที่ไม่ใช่หัวแล้วจบนี่ มันคนละส่วนกัน
เอาเลย
ใช่
เป็นไงแล้วของคุณมีอะไรตอนนี้
รักร้อยล้านครับ
รักร้อยล้านละครเย็นๆ
ใช่ครับ
ได้ดูอยู่ นางเอกถูกหวย
พระเอกถูกหวย
พระเอกถูกหวย
พี่ดูช่องไหน
on air แล้ว
ดูเรื่องไหน
ดูอีกช่องหนึ่งช่อง17พระเอกถูกหวยตอนแรกพระเอกเป็น messenger
โอ้โห
จะได้
เป็นไง
นี่เหรอนี่ messenger
เป็น messenger
แล้วไปซื้อ
แล้วตอนแรกทะเลาะกับพี่น้องว่าแบบเฮ้ยทำไม messenger พี่บอกเฮ้ยโมโหขึ้นมาเลยเฮ้ยทำไมพี่เกลียดน้องปั๊บเดินออกไปปั๊บเอามอเตอร์ไซค์ให้ปั๊บเนี่ย
ใช่ครับ
พี่แล้วได้กับพี่ในที่สุด
หนังกำลังเดินดีๆจบอย่างนี้ได้ไงล่ะ
เอารักร้อยล้านนะครับร้อยล้าน
ผม
โอเคนี่คือดาราของท่านของเราวันนี้นะครับวันนี้เป็นน้องๆนะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอีสานเหนือนะครับอยู่ในท่านของฮอตพอตครับ
ฮอตพอต
ตรงนี้นะฮะถ้าทำได้ไม่ถึง70คะแนนวันนี้
แป้งวันเดอร์ครับมอบเงินรางวัลให้ 3,000 บาท
แป้งวันเดอร์
พบแก้มเหนียวอะไรนะครับคุณรงโพธาราม
เรื่องของการออกกำลังกายต้องบอกเขาต้องถามเขานี่เป็นคนรณรงค์เลยนะครับตอนนี้อยากให้ทุกคนไปขี่จักรยานกันนี่เขากำลังจะเริ่มต้นจะไปขี่จักรยานแล้วจะขี่ไปกลับบ้าน
โพธาราม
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 แล้วมา
นี่บ้านไม่มีใช้กดขี่เมียวค่ะ
ตอนนี้กำลังเลือกดูจักรยานอยู่จะเข้าไปเว็บไซต์เพื่อหาซื้อจักรยานดูตั้งราคาไว้ที่ 2,500
ไอ้บ้า มีราคาหน่อย
ต้องเข้าเว็บไซต์เลย
ข้างหน้าใส่กับข้าวได้หน่อยเพราะว่าเราจำเป็นแล้วเกิน
คุณต้องขี่จักรยานที่มันดูแบบสปอร์ตหน่อย
เสือหมอบ เสือหมอบ
ครับก็โอเคเดี๋ยวจะลองดูเพราะว่า
มงคลนะเสือหมอบเนี่ยเชื่อ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่มงคล
มันไม่สู้อ่ะ
อ๋อเสือหมอบ
เสือหมอบไงคือขี่ไปถึงเนี่ยหมอบทุกลายเลยผมเห็น
เหนื่อย
พอถึงที่ปั๊บขากลับ ไม่เอาแล้วหมอบแล้วตอนนี้
ขากลับเสือหมอบอยู่บนกระบะ
เอาวันนี้คุณมีเรื่องราวอะไร
วันนี้พลังเลยพลังเลย
เอาใช้พลังเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องพลังจักรยานเนี่ยนะเราเข้าพลังเลยเอาแบบว่า พลังมากๆด้วย
ครับครับ
ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าเอกพันธ์จะทำได้หรือเปล่านี่เขาบอกว่า
เรื่องกำลังเลย
อีเมลส่งมาเลยมีจ่าสิบเอกคนหนึ่งเป็นทหาร
ครับ
เขาวันหนึ่งเขาก็สอนเขาฝึกลูกน้องเขาลูกน้องเขาบอกยืดดึงข้อทหารใหม่เวลาดึงข้อดึงไม่ได้นะ
ไม่ไหวแล้ว
บางคนไม่ได้สักหนึ่งเลย
ครับจ่าครับ
เพราะว่ากล้ามเนื้อส่วนที่มันดึงเนี่ยมันยังไม่เคยใช้งานอยู่ๆไปเป็นทหารเลย
เกี่ยวข้าวครับ
ถึงเกี่ยวข้าวมันเขาไม่ใช้แรงอะไร
ไม่ได้ใช้แรง
เกี่ยวเถิดน้ำแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยวเถิดน้ำแม่เกี่ยว ลำทำไมเขาเกี่ยวข้าวลำทำไม
ควรสมาธิผมนะครับ
คุณสมาธิทำไมยืนมือหาเตรียมปฏิบัติ นับด้วยภาษาจีน ภาษาจีน
เจ็ด งอ ซา เซ
ภาษาอินเดีย อินเดียจะไปยากอะไรล่ะ
ใน10ครับ
อินเดียไปยากอะไรล่ะ
ใน10ครับใน10ครับ
เป็นจ่า
จ่าครับผม
ทำไม
ไม่สามารถจะนับอินเดียได้ครับ
ทำไมจะนับไม่ได้ภาษาอินเดีย
จ่าลองครับ
คุณผู้รับเตรียมปฏิบัติภาษาอินเดีย
อีนี่หนึ่ง
อีนี่สอง
จ่าครับ จ่าหามากครับ
จ่าเล่นโชว์ต้นหอม
เอาสิเขาท้ามา
เขาบอกยืนพื้นเขาบอกว่าทหารทำไม่ได้เขาบอกเฮ้ย เขาด่าว่าพวกเองอะทำไม่ได้นี่ครูฝึกอย่าว่าแต่จำเลย2 นิ้วยังทำได้เลย
จะดึงข้อ2 นิ้ว
2 นิ้วนี่ไง2 นิ้วอ่ะนึกภาพนึกภาพ
ธรรมดาดึงข้อใช้กำมือนะธรรมดาคุณเอกเวลาฟิตเนสใช้กำด้านนี้หรือด้านนี้
ได้หมดครับ
หรือด้านนี้หรือ
ได้หมดได้หมดได้หมด เขาก็เลยทำให้ทหารดูแล้วก็ทำได้
2 นิ้วอะดึง2 นิ้ว
ดึง2 นิ้ว
ยากไหมยากไหม
นึกภาพน่าจะยากนะวันนี้เขาจะมาแล้วเดี๋ยวให้ทางรายการของเรากำหนด
ได้แต่
นี่ลองคุยกับเขาดู
พบกับสิบเอกเอกราชพานแก้ว
ยังหนุ่มอยู่เลย
นั่นเปียะเป็นทหาร
คุณเป็น สิบเอกนี่เราลองเรียกอะไรเราเรียกว่าอะไรหมู่นะหมู่นะ เป็นคนจังหวัดอะไร
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์แล้วตอนนี้ประจำที่ไหน
ประจำที่กรุงเทพครับ
ตอนนี้ประจำกรุงเทพแล้ว
ครับ
ค่ายไหนหรืออะไรอยู่ตรงไหนของ
พูดได้เลยครับ
ตรงดุสิตครับตรงเกียรติกายครับ
ดุสิตเกียรติกายดุสิต
คุณหน่วยอะไรครับ
คุณนี่ใส่เสื้อมาจู่โจม41นี่เลยคือจบอันนี้มาเหรอฮะ
ครับ
เป็นเดี๋ยวนะโทษนะคือเรารู้จักก็คือเสียค่าดาบนะ
ครับ
แรงเยอะเลยนะโอ้จบแล้วฮะ
ครับ
โอ้นี่ต้องภาคภูมิใจมากเลยเนี่ย
ครับ
ไปฝึกนะแต่ตอนนี้ประจำอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
ใช่ครับ
นะครับเฮ้ย แล้วผมจะถามเรื่องนี้
แล้วทำไมมาต้องใช้ไอ้2 นิ้ว
เล่าเดี๋ยวนี้เมื่อกี้จาตุรงค์เขาเล่ามาละเอียดคือไงคุณตอนนี้คุณเป็นครูฝึกหรือไงหรือว่าอะไร
ประมาณ4 ปีแล้วครับที่บรรจุใหม่ๆ
ครับ
มีโอกาสได้ฝึกทหารใหม่ พอฝึกไป
เนนแล้วว่างั้นฝึกเนนเนี่ยว่างั้นคือเราก็ฝังใจเพราะเราเคยเป็นเนนมาก่อนว่างั้นก็เลยแกล้งมันบ้างหรือไงหรือว่าอะไร
เปล่าครับเพราะว่าฝึกไประยะหนึ่งประมาณ 2-3 สัปดาห์ก็จะมีการเทสร่างกายครับก็จะมีท่าวิ่ง ดันพื้นซิทอัพแล้วก็ดึงข้อครับ พอถึงสถานีดึงข้อผมก็
คุณอยู่หน่วยสถานีดึงข้อนี้
ครับ
ครับ
พอพาทหารใหม่ไปดึงแล้วเขาดึงไม่ค่อยได้ครับผมก็เลยบอกว่า
ให้ดึงกี่ทีไอ้ที่ดึงข้อเนี่ย
เกณฑ์ผ่านก็7 ทีครับ
7 ทีต้องดึงเขาดึงไม่ได้7 ทีไม่ถึงไง
บางทีบางคนก็ไม่ได้สักครั้งเลยครับ
แล้วเรา
ผมก็เลยพูดบอกว่าแค่ดึงข้อเอง2 นิ้วยังดึงได้เลย
ตอนนั้นเราทำได้แล้วหรือไงฮะ
ยังไม่ได้ครับ
แล้วพูดทำไมจริงป่ะเนี่ยเหรอ
ใช่
เรายังทำไม่ได้อยู่เลยแต่เราขู่ไปก่อนแล้ว
ใช่ครับ
เลย
แล้วสุดท้ายต้องทำให้เขามันดูไหม
ทำให้ดู
ให้ทหารดูไหม
ทำให้ดู
แล้ว
แล้วยังไง
แล้วทำได้ไหม
ทำได้ครับ
อ๋อพอบอกว่า2 นิ้วทำได้เลยเราก็ไปทำ
ครับ
ทั้งที่ไม่เคยเลย
ไม่เคยครับ
ไอ้งั้นคนแข็งแรงก็มีสิทธิ์ทำได้นะ
แสดงว่าในนี้ทุกคนน่าจะทำได้ไหมเนี่ยอย่างพี่ไทยอย่างพี่เอกอย่างพี่ก๊อฟนี่น่าจะได้ไหม
อาจ
จะใช่ไหมอาจจะนะ
อาจจะห้อยไว้เฉยๆ อาจจะห้อยไว้แต่เอาขึ้นมา
กำลังแขนนะได้แต่กำลังนิ้วอะดิ
กำลังนิ้ว
ต้องฝึกอย่างนี้ต้องฝึก
แต่ไม่แน่นะผมว่าอย่างพวกคุณอาจจะได้นะใช่ไหมล่ะคุณเคยทำได้กี่ครั้ง
ประมาณ15
โอ้โห จริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดึงธรรมดา15 ทีผมก็หืดแล้วนะผมนี่ดึงธรรมดาเอาสัก3 ทีผมแย่แล้วนะจริงๆนะแต่งงานยังเนี่ยแต่งงานยัง
แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้วเหรอมีลูกยัง
ยังครับ
อ๋อ โอเคเมียมาเปล่าวันนี้เมียมาเมียทำอะไรเมียทำอะไรเมีย
ยกมือ
เมีย
เมีย
เนี่ยเหรอ
มานี่มานี่มานี่ ให้กำลังใจสามี
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูก
นี่ เมียไปเจอกันที่ไหนเมียเป็นทหารเกณฑ์ไง
บ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
ทำอะไร
อะไรหนูได้ไปเจอเขาเนี่ย
เป็นครูค่ะตอนนี้
นี่ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเจอที่ไหนไปเจอน้อง
หมายเขามี
เจอน้องเขาที่ไหน
เจอ
โอ้ทำไมพอเมียออกมาเสีย
เลยอ่ะ
ไม่ค่อยมี
เพิ่งแต่งงานไหมเพิ่งแต่งงานป่ะ
แต่งปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเหรอ
โอเคไหมเอาเมียออกทีวีนี่โอเคไหม โอเคนะ เมียโอเคไหม
ชื่อน้องอะไรนะชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
ชื่อฟ้าเรียกเขาว่าอะไรเรียกเขาว่าอะไร
เอาสิ
เวลาเขาเรียกอะเวลาเรียก
เรียกภรรยา
ตลอดเวลาอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ภรรยาจ๋าอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ภรรยากินข้าวยังเงี้ยเหรอ
ครับ
แล้วภรรยาเรียกสามีว่า
สามีค่ะ
เรียกสามี
สามีสามีมาหาภรรยาหน่อยเร็วเนี่ย
จริงป่ะนี่เรื่องจริงเลยเหรอจริงนี่ไม่เคยเจอ
น่ารักน่ารัก
แต่ว่าวันนี้มาให้กำลังใจสามีคิดว่าสามีเนี่ย
ทำได้ไหม
น่าจะได้ไหมวันนี้โอเคไหม
ได้อยู่แล้วค่ะ
โอเควันนี้นะ15 ทีนะมีสิ่งของที่อยากได้ไหมอยากได้อะไรอยากได้อะไรเธอ
อยากได้อะไรคะ
อยากได้ทีวีค่ะ
อยากได้ทีวีเหรอเอาทีวีนะครับ
ได้พักผ่อนบ้าง
ที่บ้านมีอยู่แล้วยังเนี่ยทีวีมีอยู่แล้วเราไปอีกเครื่องเหรอ
เป็นเครื่องเก่าค่ะ
อ๋อเครื่องเก่า
ไปไว้
รุ่นหลังตุงรุ่นหลังตุงไงยังหลังตุงอยู่อยากได้จอแบนพี่คะไปดูพี่ต้นหอมไปดูพี่ก๊อฟไปดูพี่ทุกคน ว่างั้นนะแต่ต้องทำให้ได้นะวันนี้ทำเพื่อเมียนะ ภรรยาจ๋าสามีจะทำให้ได้พูดเลย
1 2 หันหน้ามองภรรยามองหันหน้า
ภรรยาจ๋า
นี่จับนี่จับแขน1 2 3
ภรรยาจ๋าสามีทำให้ได้
ภรรยาจะตอบภรรยาจะตอบ
ภรรยาตอบ
ตามนะว่าตามนะเอามือออกพี่ต้องสามีก่อนภรรยาสามีจะทำให้ได้
ภรรยาจ๋าสามีจะทำให้ได้
พี่ต้องทำให้ได้นะ
พี่ต้องทำให้ได้นะ
วันนี้ภรรยาจะเป็นกำลังใจให้พี่
วันนี้ภรรยาจะเป็นกำลังใจให้พี่
แล้วถ้าพี่ทำได้
แล้วถ้าพี่ทำได้
สิ่งที่พี่อยากได้ สิ่งที่พี่อยากได้ สิ่งที่พี่อยากได้
สิ่งที่พี่อยากได้
ภรรยาจะให้ตอน5 ทุ่มโอเคครับครับนะอ่ะดูของมีของไหม
เอามีของเลย
จอแบนนะ
จอแบนเนี่ยเอาแบนแท้ๆเลยแหละ
เอาแบนแบบโผล่มาแบนแบบกระดาษใครจะเอาอะเอาแบนแบบที่มันดูได้อะ
LED LED เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดโอเคมา
LED
เฮ้ย32 นิ้วเลยนะ32 นิ้วเลยนะถ้าทำได้นะ15 ทีขึ้นไปขุดได้เลยผมให้เลยนะแต่ถ้าเกิดไม่ถึงอ่ะ
มีไว้ฮะทีวีอะไรทีวี
ทีวี
อะไรอะไรอ่ะ
LED
LED เราให้ D E F G แทน เตรียมไว้แล้วเลยเตรียมไว้แล้ว
โอเคต้องทำให้ได้
15 ที
15 ทีถ้าไม่ถึงได้ทีวีนะ
แต่ถ้าได้15ก็ได้นะ
แป้งวันเดอร์ด้วยนะแป้งวันเดอร์มอบเงินรางวัลให้อีก 3,000 บาทด้วยนะฮะเดี๋ยวภรรยาเขาต้องคอยเชียร์ตรงนี้นะ
คอยเชียร์คอยดูแลสามีอยู่ตรงนี้นะให้กำลังใจ
เดี๋ยวขอเซ็ตเดี๋ยวขอเซ็ต
ขอเซ็ต
พื้นที่เลยมาตรงนี้พร้อมแล้วนะฮะเวทีของเราก็คือดึงข้อเนี่ยแหละนะแต่วันนี้ดึงข้อแปลกกว่าคนอื่นหน่อย2 นิ้ว
เอาก่อนเลย
เดี๋ยวเชิญดาราทั้ง6ท่านเชิญทางด้านนี้เลยครับมาเป็นสักขีพยานกันใกล้ๆหน่อย วันนี้สบายไม่ต้องแข่งกับพี่ๆดารานะแต่อยากจะให้พี่ๆดาราได้ลองดูสักหน่อยหนึ่งว่าขึ้นไหมไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะมา
แต่ถ้าใครไม่ขึ้นก็บอกนะคะใครไม่ขึ้นก็บอกนะคะ
ทำไมฮะ
จะช่วยอุ้มขึ้นให้
จตุรงค์
ผมก็จะลอง
จตุรงค์
เมื่อกี้ลองดูแล้วว่ามีสิทธิ์จะได้สักทีหรือสอง
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมลองดู
เผื่อไม่ได้สักทีด้วยนะ
เฮ้ย
ว่านิ้วหลุด
ไอเราเคยกระดูกหักไปแล้วนะ
2 นิ้ว
วิ่งอ่ะโอ้ยได้เว้ย
ได้
จตุยงจตุรงค์จตุรงค์เมียไม่มา
เจ็บนิ้วใช่ไหม เจ็บนิ้วแต่โดนบอกเจ็บนิ้ว
ได้ต้องสามครั้ง
ได้นะเขาได้อยู่นะเขาได้อยู่นะลองดูไหล่เขาไม่ค่อยดีเขาบอกไหล่เขาไม่ค่อยดีวันนี้
สักนิดนึงสักนิด
เขาใช้นิ้วนี่เอง
ไม่ขึ้นไม่เป็นไรผมอยากรู้ว่ามันจริงๆแล้วมันคุณจะได้รู้ไงว่าความทรมานมันอยู่ตรงไหนไง
เอกไม่ต้องใช้เก้าอี้ก็ได้มั้ง
ตัวเขาจะถึงอยู่แล้วใช่ไหม
อันนี้คือธรรมดาก่อนอันนี้ธรรมดาก่อน
เอกลองดูลองดู
ลองดูลองดู
โอ้โหยากนะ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 เอกนะ
เหมือนตัวเราหนักขึ้นอ่ะ
มันหนักอ่ะ
เหมือนตัวเราหนักขึ้นเลย
พี่ก๊อฟบอกว่าขอยืนอยู่เฉยๆก่อน
ก๊อฟลองวันนี้ก๊อฟลองดูก๊อฟลองดูก๊อฟลองดูนี่ก๊อฟเป็นจพลนะคนนี้ฮะ
จะไปยากอะไรครับ
ดีขึ้นเยอะ
จะไปยากอะไรใช่
ไม่มันอาจจะหนักเสื้อผ้าอะไรไงถอดเสื้อผ้าเก็บแล้วกัน
เห็นยังเห็นยังเห็นยังอ่ะลองดูลองดูนะครับ
อ่ะ5 ที
2 ทีก็พอแล้ว
ลองดูไม่เราต้องการรู้เราต้องการรู้หนึ่ง
ก๊อฟ
สองโอ้โหไม่ไหวก่อนนะไม่ไหวก่อนนะโอ้โห
สั่งเล่าเลย
แต่ผู้หมู่นี้ต้อง15นะ15 ทีนะ15 ทีนะ
เขาจะไหวเหรอ
โอ้ใช่ไหมล่ะดูเอกพันธ์นะครับคุณผู้ชม
โอ้ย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 ระวังขี้หลุดโอ้ย
เอาก่อนเอาก่อน
ไม่ไหวนะเจ็บนิ้วเคยทำได้เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดทำได้15 ทีนี่ถือว่าโอ้โหยอดเลยนะน่าจะใช้ได้เลยนะ
นิ้วพี่ก็จะแข็งแรงมาก
นิ้วแข็งแรงมาก
มีอะไรจะพูดกับสามีไหม กำลังใจนิดนึงพูดกับสามีนิดนึง
คุณสามีสู้ๆค่ะ
นี่ ไม่ได้สามีธรรมดานะคุณสามี ไปละ คุณสามีตลอดคือเมื่อกี้พี่ไทยทำให้ดูแล้วนะเวลาดึงขึ้นไปเนี่ยเรานับที่คางต้องผ่านบาร์นี้ด้วย ไม่ใช่ดึงขึ้นเฉยๆนะดึงแค่นี้ไม่ได้นะต้องผ่านบาร์นี้ด้วย โอเควันนี้ใครเป็นกรรมการอ่ะ
เดี๋ยวผมเอง
คุณไทย
โอเคคุณไทย15 ทีนะฮะ อะไรยาเต็มที่เต็มที่ ขอให้โชคดีครับ
พี่ไทยก็จะนั่งหลับ
ไม่หลับไม่หลับไม่หลับพี่ไทยโอ้โหพี่ไทยเขา เรื่องอะไรที่ทำต้องบอกเขา
เขาไม่มี
ต้องใช้สมาธินะพร้อมแล้วได้เลยครับ
ผ่าน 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 ผ่าน
9 10 11
ผ่าน
12
ผ่าน
3
โอ้ยอีก3ที่อีก3ที่
3
โอ้ยอีก2ที่อีก2ที่นะ14โอ้ยอีกทีเดียว
สิบ
เฮ้ยเป็นไงสามีทำ
ได้ไงคะ
เก่งมากค่ะ
สามีเก่งมากค่ะ
คุณสามีเก่งมากค่ะ
ภรรยา
ภรรยา
สามีหมดแรงแล้ว
หันควับเลยนะ
ภรรยา
ภรรยา
สามีทำสำเร็จแล้ว
สามีทำสำเร็จแล้ว
ดีใจจังเลย
ดีใจจังเลย
จุบุจุบุ
เห็นไหมเขาแบบปล่อย
โอเควันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะทุกคนยอมรับนะว่าเก่งมาก
สุดยอด
สุดยอดเลยนะสุดยอดเลยนะครับสิ่งของที่เขาขอมา
ทีวี
ขอเลยมา
ทีวีค่ะทีวีค่ะ
32 นิ้วครับเป็นของเขาแล้วใช่ มาไปเลยนี่เป็นเปลวคุณแล้วนะฮะนี่
ปั๊บภรรยาว้าวนี่ทีวีของเราเหรอ
ปล่อยให้เขาเข้าหอกันไหมคะปล่อยเขาเข้าหอกันได้แล้วค่ะ
โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะมาร่วมรายการกับเราสิบเอกเอกราชแล้วก็น้องหงฟ้าด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้โหเก่งมาก
แข็งแรงมากแข็งแรง
เก่งมากเรื่อง อดทนมาก
เกือบจะไปแล้วนะ
ทุกคนตรงนี้การดึงข้อโอเคอาจจะทำได้ทุกคนเลยนะถ้าแข็งแรงนะฮะแต่ว่ามันเจ็บมือมากใช่ไหมเจ็บมือมากปวดตรงนี้แล้วอย่างที่คุณเอกบอกมันจะรู้สึกหนักขึ้นกว่าเดิม2 เท่าเลยเหมือนตัวเราหนักขึ้นเลยโอเคแต่เขาทำได้เขาต้องให้เขานะ
ต้องให้เขาครับต้องให้เขาครับ
ช่วงนี้เรามี
ที่พันหน้าครับเชิญครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่วงคลิปพันหน้าครับผมเจอกันเป็นประจำแบบนี้นะครับวันนี้ครับต้องมายืนอยู่ที่หน้าปากซอยราชบูรณะ 22 กรุงเทพมหานครของเรานี่เองครับท่านผู้ชมครับที่มาถึงที่นี่ก็เหมือนเคยครับมีอีเมลมาหาต้องจากคุณอาคมเขาสามารถถือขวดน้ำอัดลมครับได้ถึง 16 ขวดโดยใช้มืออย่างเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โห เขาจะเอามือที่ไหนมาถือล่ะครับคุณต้องเดี๋ยวพักสักครู่แล้วกลับมาดูกันครับว่าเขาจะทำยังไงสักครู่ครับ